สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูดอกอ้อ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยค่านิยมไทยกันนะคะ ค่านิยมหมายถึงสิ่งที่มีคุณค่าน่ายกย่อง เป็นรูปแบบของการคิดที่อยู่ในจิตใจ สิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยได้แก่ ธงชาติไทย ภาษาไทย พยัญชนะไทย การแต่งกาย และศาสนาค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามารู้จักวันสำคัญของชาติไทยกันเลยนะคะ วันแม่แห่งชาติ วันปิยมหาราช วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันลอยกระทง วันสงกรานต์ วันเข้าพรรษา วันออกพรรษาค่ะ คนไทยส่วนใหญ่นิยมใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ และมีวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันออกไป นอกจากนี้คนไทยก็ยังมีมารยาทดี เช่น มีความกตัญญู มีความซื่อสัตย์ และมีน้ำใจ คนไทยส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธ และศาสนาพุทธจะสอนให้ทุกคนเป็นคนดี บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ